สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการรื้อสายสื่อสารบนถนนเส้นนี้ครับ ซึ่งตอนนี้บริเวณจุฬาลงกรณ์ซอย 26 ก็เริ่มมีการรื้อถอนสายสื่อสารให้เห็นบ้างนะครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศของถนนเส้นนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ตั้งแต่บริเวณแยกเจริญผลถึงแยกสะพานเหลือง ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพระรามที่ 1 ฝั่งเดียวกับสเตเดียมวัน ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโลตัสพระราม 1 ส่วนด้านหน้าจุดนี้ก็คือแยกเจริญผล เป็นจุดตัดกันของถนนพระรามที่ 1 กับถนนบรรทัดทอง วันนี้นะครับผมเองจะเดินตั้งแต่จุดนี้ครับ ตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ จากด้านบนลงมาถึงด้านล่าง ก็คือฝั่งของถนนพระรามที่ 1 ลงมาถึงฝั่งของถนนพระรามที่ 4 บริเวณแยกสะพานเหลืองครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ถนนบรรทัดทองนะครับ จากจุดนี้จะเห็นว่าจะมีสายไฟสายสื่อสารให้เห็นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการรื้อสายสื่อสารให้เห็นบ้างนะครับ บริเวณจุฬาลงกรณ์ซอย 26 ก็ต้องเดินจากจุดนี้ไปอีกสักพักใหญ่นะครับกว่าจะถึงจุดนั้น ยังไงเรามาเดินชมตั้งแต่จุดนี้กันเลยครับ บรรยากาศสองฝั่งถนนในจุดนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นร้านอะไร ทั้งสองฝั่งจุดนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนี่ตลอดแนวนะครับ บริเวณถนนบรรทัดทองในจุดนี้เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักชิมเลยครับ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปก็จะมีชาวต่างชาติอยู่ที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ บริเวณร้านอาหารในจุดนี้ แอดเองก็เห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆ เกี่ยวกับการรื้อสายสื่อสารบนถนนเส้นนี้ แอดเองเข้าใจว่ามีการรื้อมาเกือบจะหมดแล้วนะตอนแรก แต่ตามจริงก็เพิ่งมีการรื้อไปได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ จะอยู่แค่บริเวณจุฬาลงกรณ์ซอย 26 ส่วนจุดอื่นๆตอนนี้ก็ยังมีสายสื่อสารให้เห็นอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าจุดนี้มีการรื้อสายสื่อสารเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอน ข้อมูลจากทางผู้จัดการออนไลน์นะครับ PMCU ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และพันธมิตรผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมดำเนินโครงการจัดระเบียบสายสื่อสาร พื้นที่ 3 ย่านบรรทัดทองสวนหลวง เพิ่มเสถียรภาพการสื่อสารความปลอดภัย และส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยทัศนียภาพที่สวยงามให้แก่ชุมชน สร้างเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์ผู้รักษาการแทนอธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่าปัญหาสายสื่อสารรกรุงรังในพื้นที่ 3 ย่านบรรทัดทองสวนหลวง เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบด้านความสวยงามและความปลอดภัย สายสื่อสารที่ไม่เป็นระเบียบไม่เพียงแต่ทำให้ทัศนียภาพของพื้นที่ดูไม่น่ามองแล้ว แต่ยังสร้างความเสี่ยงอุบัติเหตุและอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ และส่งผลต่อเสถียรภาพของการใช้บริการอินเทอร์เน็ตภายในพื้นที่อีกด้วย โดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร กสทช.
สำนักงานเขตปทุมวัน และผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารที่พาดบนเสาไฟฟ้า ในพื้นที่บริเวณ 3 ย่าน บรรทัดทอง สวนหลวง ครอบคลุมพื้นที่ 3 ย่าน บรรทัดทอง สวนหลวงกว่า 600 ไร่ รองรับการใช้งานพื้นที่ 3 ย่านสมาร์ทซิตี้ โดยจะดำเนินการตัดและรื้อถอนสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานออกทั้งหมด โดย PMCU ได้เตรียมการมากกว่า 1 ปี ในการสร้างโครงข่ายใยแก้วนำแสงใหม่ โดยได้บริษัท โปรเอ็นคอป จำกัดมหาชน เป็นผู้รับจ้างดำเนินการ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และปัจจุบันการติดตั้งโครงข่ายใยแก้วนำแสงเสร็จสมบูรณ์พร้อมให้บริการ ซึ่ง PMCU ได้ให้สิทธิ์บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เป็นผู้บริหารจัดการการใช้โครงข่ายเป็นเวลา 10 ปี ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลบางส่วนนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากต้นทางนะครับ ข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ ตอนนี้ผมเองก็เดินมาถึงอุทยาน100ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านข้างก็จะเป็นจุฬาซอย 26 จากจุดนี้จะเป็นจุดที่เริ่มมีการรื้อสายสื่อสารมาบ้างนะครับ ก็ต้องติดตามกันไปนะครับ ว่าจุดนี้ถนนเส้นนี้จะมีการรื้อสายสื่อสารทั้งหมดแล้วเสร็จเมื่อไหร่ ผมเองก็ไม่แน่ใจครับ แต่ก็จะมาอัปเดตได้ชมหลายๆครั้งอย่างแน่นอนสำหรับถนนเส้นนี้ เพราะถนนบรรทัดทองเส้นเองก็เป็นถนนสายสำคัญของกรุงเทพมหานคร เป็นย่านเศรษฐกิจการค้าที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ด้านบนจุดนี้พอไม่มีสายสื่อสารให้เห็น เหลือเพียงแค่สายไฟบริเวณด้านบน ทำให้ภูมิทัศน์ในจุดนี้ก็ดูโล่งขึ้นมามากเลยครับ สำหรับในปัจจุบันก็มีบางถนนที่มีการรื้อสายสื่อสารเสร็จแล้ว รวมไปถึงหลายๆพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการรื้อสายสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นจุดที่รื้อเสร็จแล้วนะครับ ถนนสารสินตรงสวนลุมพินี ถนนจรัญสนิทวงศ์ที่อยู่ระหว่างการรื้อถอน ถนนบรรทัดทองเส้นนี้ ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ถนนพระรามที่4 รวมไปถึงถนนพหลโยธินด้วยครับถ้าทุกๆพื้นที่มีการรื้อถอนสายสื่อสารแล้วเสร็จจะเป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าจุดไหนมีความคืบหน้าแอดเองจะไปอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ในช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ